สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขูสุคนนะคะ สวัสดี FC ของนิลุยชาแนลด้วยนะคะพี่น้องเมื่อนี้หมู่พวกได้มาตุ่มมาโฮมกัน สิมาเฮ็ดคลิป อวยพรให้นิลุยก่อนจะเข้าผ่าตัดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิ แพนกล้องไปหาทุกคนเลยนะคะว่าให้เพื่อนๆทุกคนอวยพรให้นิลุยจงสู่จงมีกำลังใจนะคะพี่น้องโอเค เดี๋ยวจูนสิไปถ่ายแต่ละคนแต่ละคนนะคะไปเจอกันจ้า
สวัสดีค่ะ
อวยพรให้ยุยแน่ก่อนสิเข้าผ่าตัด
อ๋อ ก็ขอให้เพื่อนนั่นยุ่ยนะคะอันนั้น ปลอดภัยเด้อค่ะ แล้วก็หายไวๆเด้อ
ฝากมาตุ่มมาโฮมกันเนาะเฮ้ยเนาะ
หมู่ก็ให้กำลังใจ เป็นห่วงสุคนเด้อค่ะ
อืม อืม
ส่ำนี้ล่ะคิดฮอด
อืม อืม อ่ะ
ขอให้แม่ยุ้ยหายไวๆฟ้าวส่วงฟ้าวเซา
อืมอันนี้เป็นน้องบาสเคยที่อยู่กับทีมงานแพรวพราวนะคะอืม อืม
ขอให้ผ่าตัดออกมาได้ด้วยดี
อืมขอให้สุข
ฟ้าวกลับมาอยู่กับพี่น้องเร็วๆแฟนคลับท่าอยู่
อืมมาตุ่มมาโฮมกันเนาะ อืมนะคะ
จ้าแค่นี้ล่ะ
อืม คนสำคัญเมรี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กะบ่มีอย่างไรหรอกพี่น้อง กะขอให้นิรุยผ่าตัดครั้งนี้ปลอดภัยแล้วก็พักฟื้นกลับมาหาเพื่อนเร็วๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆรอ meeting อยู่นะจ๊ะเพื่อนสาวขาต้องเฝ้านะคะเฝ้ากลับมามันสิบ่ได้ท่านปีใหม่หมู่เด้มันสิบ่ได้เรียนเข้าดาวน้ำหมู่นะเจ้าค่ะรีบกลับมาค่ะ
อื มกับเจ้าแม่เลิงนกทานะคะอืม
ให้หายไวๆได้ลูกเด้อ
ย้อนแสง
อืมบอ
ให้หายไวๆ
เออ
ให้เป็นที่รักใคร่แก่เพื่อนๆให้โรคภัยไข้เจ็บ
โอ้ย
ไปเบิด
อืม
ให้มีแต่ความสุขแม่บุ๋มให้กำลังใจหลายๆถึงแม่บุ๋มบ่ได้ไปเยี่ยม
แม่บูมเป็นกำลังใจ
แต่คงจะไปทีหลังเพราะว่าตอนนี้แม่บุ๋มทั้งเคลียร์งานเจ้าสาวทั้งหลายอย่าง วันนี้ทำขนมจีน
อืม
น้ำยาให้คุณครูนัตตี้ที่เพิ่นบวชเด้อ
เพื่อ อืม
ให้ลูกหายวันหายคืน คิดฮอด คิดถึงเด้อคิดถึง ให้หาย
อืม เออสู้ๆนี่แหละอ่ะ คุณพี่ซีรีส์ค่ะ
จ้า
อืม
เศร้าไปไว้เด้อยุยเอ้ย
อืม
เฝ้าสวงเฝ้าเศร้าผ่าตัดก็ขอให้แบบว่าราบรื่นทุกอย่างนะคะ เป็นไปด้วยดีทุกอย่างเลย ขอให้หายวันหายคืนนะคะรีบกลับมานะคะสู้ๆค่ะนี่เลย
อืมน้องบอย
ค่ะนะคะก็ขอ คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ขอคุณพระพุทธชินราชผู้ปกป้องชาวไทยนะคะขอให้พี่ยุ้ยกลับมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
เป็นที่รักของคนทั่วไปแล้วก็ FC ต่างๆนะคะทีมงานน้องๆเลิงนกทากระเทยสาวสวยของเราก็ให้กำลังใจพี่ยุ้ยเต็มที่
อืม อืม
อาจจะไม่ได้ไปหาที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยโควิดแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง แต่กำลังใจถึงทุกคนแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้พี่แอมนะคะ เป็นคนบ้านเดียวกันกับนิลุยเป็นญาติกันล่ะค่ะเพิ่นไปเยี่ยมนิลุยมาแล้วนะคะ พี่น้องเออเพิ่นก็อวยพร
บ่รู้ได้แม่เดี๋ยว
ฝากอวยพรให้ยุ้ยแหน่ให้เข้มแข็งสู้ๆ
ก็ ให้ สู้ๆแล้วก็ เข้มแข็ง
อืม มี FC ยังถ่าอยู่
FC ถ่าอยู่พ่อแม่พี่น้องถ่าเบิด
อืม อืม
เฝ้าเศร้า
อืมฟ้าวมาม่วน
เฝ้ากลับมาบ้านมาม่วนนำกัน
มาม่วนนำกันอืม
เป็นกำลังใจให้
อืม
แค่นี้แหละ
โอเคจ้ะเอ้ย
สวัสดีครับ ในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านวันนี้มาร่วมอนุโมทนาบุญ
อืม ฝากถึงนิลุยนะเด้ออืมฝาก
อาจารย์นัตตี้ โดยเฉพาะค่ำคืนวันนี้ เพื่อนรักของผมที่ไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม อืม
สรรพสิทธิ์อุบลราชธานี
ส่งกำลังใจให้มันสิเข้าห้องผ่า
นิลุยชาแนล
เออสิเข้าห้องผ่าตัด
นิลุยจะเข้าห้องผ่าตัดนัตตี้ขอ อนุโมทนาบุญ
อืม
โดยเฉพาะผลบุญในค่ำคืนมื้อนี้ที่นัตตี้กราบลาอุปสมบท
อืม
ขอให้ส่งบุญส่งกุศล ไปให้เพื่อนนิลุยชาแนล
อืม
เพื่อนยุ้ยของอาจารย์นัตตี้ขอให้ประสบ โชคภัยต่างๆ ขอให้ปลอดภัย
อืม
สวัสดีรอดปลอดภัย ขอให้มีกำลังใจดีๆ ตลอดจนขอให้กลับมาคืนสู่ครอบครัว
อืม
และแข็งแรงโดยเร็ววัน
อืมมา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมาสร้างสีสันให้กับวงกับหัวหน้าแพรวพราวแสงทอง
อืม
หัวหน้าพี่บิ๊ก
อืม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหมือนเคย
อืม
ขอให้มีแต่ความสุขประสบโชค ทุกประการขอให้สวงเศร้าเด้อเพื่อนอยู่เด้อนิลุยชาแนล
อืม ฟ้าวมาม่วนนำกันเด้อลุยเด้อ
แมนเมื่อนี้นัตตี้
ได้บวช
ขอกราบลาอุปสมบท โดยส่งบุญส่งกุศล ไปให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วตลอดจนส่งบุญส่งกุศลไปให้เพื่อนนิลุย
เทพธิดาอืม อืม
ที่กำลังเจ็บป่วย
อืม
แม้นว่าสิเป็นจังใดก็ตามสร้าง
อืมบ่ได้มากะอย่า
ในค่ำคืนมื้อนี้บ่ได้มากกะยา แต่ว่าขอส่งบุญส่งกุศล ไปให้เพื่อนนิลุยชาแนล
อืม อืม
ให้หายเจ็บหายปวดหายคอหายโศกหายโรคหายภัย
อืม
พยานอันตรายต่างๆ ขอให้ ห่างหายสวงเศร้า
เออ
และกลับสู่ครอบครัวแพรวพราวแสงทองกลับสู่ครอบครัวนิลุยชาแนลขอบสู่ครอบครัวคุณแม่ต้อม
อืม Channel
สู่ครอบครัว
อืม
เพื่อนๆ
อืม
ตลอดปีและตลอดไป ขออนุโมทนาบุญให้เพื่อนเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อเพื่อนเอ้ยสวงเศร้าเด้อสาธุ
เออ สา ธุเป็นคุณครูอีกคุณครูหนึ่งนะคะที่เฮาเคยเล่นวอลเลย์ที่เฮาเลยร่วมจัดคลิปมานำกันจัดทริปมานำกันอยู่สนามวอลเลย์นะคะครูบอมอวยพรให้นิลุยชาแนลหน่อย
ก็ขอให้นิลุยนะคะ หายเร็วๆเนาะสู้ๆนะพี่ๆ
อืม
ทีมงานทุกคนแล้วก็พี่ก็เป็นกำลังใจให้ลุยผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้แล้วก็ให้กำลังใจไปยังแฟนของนิลุยแล้วก็ครอบครัวนิลุยนำเนาะสู้ไปนำกันเนาะครับเนาะเฮาบ่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วเฮาก็ต้อง
อืม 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 ต้องสู้เนาะ
รักษาและดูต้องสู้ให้มันถึงที่สุดนะครับ
แม่นค่ะ
นิลุยเองก็สู้ๆเด้อพี่กะทาชมผลงานของน้องต่อไปอยู่นะครับ
โอเคขอบคุณค่ะเออ
แม่ขึ้นแล้วไปเนาะแม่
เออ
ก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงหายเร็วๆเซาเร็วๆเด้อแม่กลับมาหลินมาม่วนนำกันคือเก่าเด้อ
อืม
ขอเป็นกำลังใจให้แม่ยุ้ยเด้อเซาไวๆค่ะแม่สู้ๆค่ะ
เออ เออโอเคจ้า ขอบคุณไก่
สวัสดีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ยุ้ยนิลุยด้วยนะ ยังไงก็ขอให้หายเร็วๆนะครับผ่าตัดอะไรก็ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่รอบข้าง และก็เป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยหายเร็วๆนะครับ
ฝากกลับมาเด้อหมู่เขาถ่ายอยู่ประกาศว่าอยู่เรื่องเหรอเด้อยุย
เออกลับมาหาเนี่ยเดี๋ยวสิไปเล่นน้ำเด้อเฝ้าหายเด้อ
เออ
เฝ้าหายเร็วๆสิได้ไปเล่นน้ำ
เออโอเคจ้าห้องนี่ก็เป็น พี่ใหญ่คนหนึ่งเหมือนเป็นพ่อเหมือนเป็นแม่นะคะกับของนิลุยที่อยู่กับนิลุยมานะคะที่รู้จักนิลุยมานะคะให้ป๊าป๊าอวยพรแน่ให้ป๊าป๊าอวยพรให้นิลุยแน่
เออจั่งใดก็ส่งกำลังใจให้เด้ออันน้องยุ้ย
เออ
ให้หายไวๆ
อืม ถ่ายอยู่
เออเป็นกำลังใจให้ตลอดฮักแพงคือเก่า
อืม ฝ้าวกลับมา
เออฟ้าวกลับมาฟ้าวกลับมาร่าเริงคือเก่าล่ะ
อืม
ส่งกำลังใจให้ตลอดเลยตั้งแต่รู้ข่าวมาเนี่ยมันถึงสิบ่ได้ไปอันเยี่ยมก็กำลังใจตรงนี้ตลอดเลย
อืม อืม เออ
ให้หายไวๆเด้อหายไวๆให้ดีขึ้นไวๆหายวันหายคืน
ให้ ให้ดีขึ้นดีขึ้น จ้า
ส่งกำลังใจให้ตลอดเด้อน้องยุ้ย
โอเคสู้
หายไวๆสู้ๆนะสู้ๆจ้าสู้ๆจ้าสู้ๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้ตลอด
ๆอืม จ้าโอเคจ้ะ จ้าขอบคุณค่ะ จ้า จ้า
จ้า
นิลุยมันก็ อันนี้ก็เป็นเพื่อนสาวอีกคนหนึ่งของนิลุยชาแนลนะคะพี่น้องเออ มาสุดท้ายแต่ก็อวยพรคือเก่านะคะพี่น้องอวยพรให้นี้ยุ่ยแน่
กะ
เป่าโลด
อย่างว่าจะ
ก็คอย
ยุยนี่ลุย
อืม
อันนี้ แอนเด้อนี่เด้อ
เออ
กะ ส่งกำลังใจให้ยุย
อืม
ให้หายเร็วๆ
อืม
กลับมาเป็นปกติเร็วๆกลับมาเฮ็ด
อืม คลิป
คลิปแล้วก็พาแอนเฮ็ดคลิปนำสอนแอนเฮ็ดคลิปนำอย่าลืมนะต้องฟ้าวหาย
ให้ FC เบิ่ง อืม อืม
แอนสิท่า
เออ
แอนสิเป็นกำลังใจให้ยุ้ย
ค่ะ
นะคะนิลุยแล้วก็
อืม
ครอบครัว
อืม
ต้อมนำนะคะ
อืม ไว้
ให้สู้ๆนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็
ฟ้าวมา
เดี๋ยวมันก็ ฟ้าวมาแล้วก็เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิผ่านไป
ฟ้าวมาเข้าดาวนำพวกกูเด้ออีห่ามึง
เออฟ้าวมานะคะฟ้าวมา
เออ
คิดฮอดท่าอยู่แล้วก็ว่างๆก็จะไปเล่นนำ
ท่าอยู่ เป็น อืม
นะคะ
อืมเพื่อนเก่งอยู่แล้ว
ก็บ่มีหยังหลายก็ ฮักคิดฮอด
อืม
อยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม อืม นั่นล่ะโอเคนี่ล่ะเป็นหมู่อีกหมู่คนหนึ่งนะคะที่อยู่กับยุ้ยมาตลอดนะคะพี่น้อง เออเดี๋ยวก็สิส่งให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นได้มีกำลังใจ แล้วก็ก่อนสิเข้าห้องผ่าตัดนะคะ ยุ้ยเก่งอยู่แล้วจั่งใดนี่ลุยคนนี้เก่งอยู่แล้วใช่ไหมแอนเก่งเก่งอยู่แล้ว
ใช่ ยุ้ยยอมรับว่ายุ้ยเก่งอีหลี
อืมอืมเก่งอีหลี
ที่ตั้งแต่รู้จักกันมายุ้ยเป็นคนที่เก่ง
อืม
เก่งทุกเรื่อง
อืมสู้ๆนะเพื่อน
สู้ๆเด้อ
ทุกคนถ่ายอยู่ทุกคนถ่ายอยู่
สู้ๆ
ทุกคนรออยู่นะจ๊ะ
สู้ๆนะคะ
อืม
เวลาเพราะว่าอยู่ในช่วงเตรียมงาน
อืม
จักหน่อยจะปีใหม่มันก็งานแต่งหลายก็เลยบ่ทันได้มีเวลาไป
ไปเยี่ยมเพิ่น
เยี่ยมนิลุยเนาะก็เป็นห่วงอยู่กับพวกจูนพวกเมลี่พวกผู้ใดไปก็ฝากความคิดฮอดแล้วก็ ฝากความห่วงใยกำลังใจไปตลอดแล้วก็
อืม
ในข้อความแหน่ในเพจแหน่ก็ในเม้นต์แหน่ก็ส่งไปตลอดเวลาแต่ว่า เราก็ยังบ่ได้มีเวลาไปเพราะว่าก็ตอนนี้ก็
เฮ็ดงานอยู่ค่ะ
งานจะบ่ทันแต่ว่าก็
ให้กำลังใจเพิ่นแหน่เพิ่นสิเข้าห้องผ่าตัด
แม่นแล้วก็ได้ยินข่าวมาตลอดก็ตามข่าวมาตลอดว่าตอนนี้ก็กำลังพักรักษาตัวอยู่เนาะเพราะว่าจะได้เข้าผ่าตัดแต่ว่าตอนนี้คือ ได้ยินมาว่ารอให้ร่างกายนี่พร้อมและแข็งแรงเพื่อที่จะผ่าตัดถึงจะได้เข้าผ่าตัดได้อาการก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่แล้วเพราะว่าอยู่ในพ้นขีดอันตรายแล้วรอแค่ สภาพร่างกายนี่ลุย
เข้มแข็ง
รอแข็งแรงเต็มที่ที่จะพร้อมที่จะผ่าตัดแล้วก็เพิ่นก็สิได้เข้าห้องผ่าตัดแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ไปให้เพิ่นแล้วจั่งใด แล้วเวียกแล้วงานแล้วการหรือว่าพอมีเวลาหรือไปทางนั้นเดี๋ยวจะแวบเข้าไปแต่ว่าตอนนี้ก็มันก็โควิดมาอีกแล้วเนาะ
แม่นโควิดมาอีก
คุณหมอเพิ่นก็บ่ทันอยากให้เข้าเยี่ยมเพราะว่า
แม่น
โรงบาลมันก็มีเชื้อมีหยังหลายจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยบ่อยากให้เข้าไปถูก
เชื้อโรคหลาย
ตัวคนป่วยแต่ว่าก็จั่งใดก็ ส่งกำลังใจไปแล้วก็ขอให้นิลุยนี่ หายวันหายคืนกลับมาสร้างความเฮฮาสร้างความสุขให้กับพี่น้องเป็น เสาหลักให้ครอบครัวคือเก่าจั่งใดก็คิดฮอดคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนตลอดเวลาแล้วก็ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้สิ่งที่มองเห็นหรือมองบ่เห็นขอให้คุ้มครองเพื่อนนิลุยแล้วก็ให้กลับมาเป็นนิลุยคนเดิมแล้วก็กลับมา100%เป็นที่รักของทุกคนอีกต่อไป
คุ้ม โอเคขอบคุณค่ะ จ้าพี่น้องหลังจากที่เพื่อนๆได้ส่งกำลังใจให้กับนิลุยไปแล้วนะคะ แต่ละคนแต่ละคนบอกว่าสิเป็น FC บอกว่าสิเป็นเพื่อนที่เคยกินเคยอยากเคยอยู่นำกันนะคะบัดนี้ก็สิเป็นมาดามจูนนะคะบัดนี้ก็สิเป็นจูนนะคะ ก็ขออวยพรให้ลุย จง ดีขึ้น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 เรื่อยๆนะคะ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆฮักลุยฟ้าวกลับมาฟ้าวกลับมาหาหมู่หาพวกฟ้าวกลับมาหาครอบครัว แล้วก็เป็นกำลังใจให้นิลุยสู้ๆนะคะนิลุยสู้ๆ คิดจังใดก็คิดว่ายุยเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ขอให้กำลังใจกับครอบครัวนิลุย แล้วก็คนเฝ้านะคะฟ้าวกลับมาทำคลิปร่วมกันอีกหญิง ฉันถ่าเธออยู่เด้อการผ่าตัดครั้งนี้เป็นการผ่าตัดใหญ่ขอให้นิลุยประสบ แคล้วคลาดปลอดภัยนะนิลุยนะ แล้วก็ขอให้ดีขึ้นดีขึ้นเฮาสิได้กลับมาเฮ็ดคลิปนำกันนะจ๊ะ โอเคก็ฝากไว้แค่นี้ก็บ่มีหยังหลายฮักแพงคือเก่า ครอบครัวนิลุยก็เหมือนครอบครัวจูนนะคะ ทุกคนอวยพรไปแล้ว จูนขออวยพรเป็นคนสุดท้าย ขอให้นิลุยเข้มแข็งสู้ๆนะเพื่อน รออยู่ รอกลับมาทำคลิปร่วมกันอีกสามสาวนะจ๊ะนิลุย โอเค ไปแล้วนะจ๊ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมอบให้กับนิลุย และก็ส่งมอบให้กับจูนชาแนลและก็ส่งมอบให้กับเมลี่เทยฮามาแล้ว ตอนนี้เฮารอนิลุยฝ่าวซวงฝ่าวเศร้าได้หญิงเด้อพิธีหยังกะเฮ็ดให้เบิดแล้ว โอเคไปแล้วนะจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย